ความจริงอันเจ็บปวดในหนัง The Matrix ในภาพยนตร์ The Matrix เมื่อ Morpheus กล่าวกับ Neo ว่า เธอต้องเข้าใจว่าคนส่วนใหญ่ยังไม่พร้อมสำหรับความเป็นจริง และหลายคนติดอยู่ในระบบ จนถึงขั้นที่พวกเขาจะต่อสู้เพื่อปกป้องมัน เขาได้พูดถึงความจริงพื้นฐานของธรรมชาติมนุษย์ ระบบใน The Matrix เป็นสัญลักษณ์ของภาพลวงตาของความเป็นจริง เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อให้ความรู้สึกปลอมๆว่าเป็นความจริง คนส่วนใหญ่อยู่ในภาพลวงตานี้ไม่สามารถหรือไม่เต็มใจที่จะมองทะลุผ่านม่านของการโกหก การควบคุมและการจัดการ Morpheus เข้าใจว่าหลายคนเลือกที่จะอยู่ในความสบายของระบบ มากกว่าที่จะเผชิญกับกระบวนการอันเจ็บปวดและน่าสับสนในการตื่นขึ้นสู่ความเป็นจริง ผู้คนถูกเตรียมพร้อมมาตั้งแต่เกิด ผ่านการศึกษาหลายปีและหลายชั่วอายุคน ให้ยอมรับโลกตามที่มันถูกนำเสนอ การตื่นจากระบบนี้หมายถึงการเผชิญหน้ากับความจริงที่โหดร้าย บางครั้งก็เกินจะรับได้ ว่าทุกสิ่งที่เคยเชื่อว่าเป็นจริงนั้นเป็นเพียงเรื่องโกหก มันต้องใช้ความกล้าหาญ ความเต็มใจที่จะยอมรับความไม่สบายใจ การก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซน การใช้ความคิดเชิงวิพากษ์ และที่สำคัญที่สุดคือ ความเต็มใจที่จะปล่อยวางทุกสิ่งที่เคยเชื่อมาตลอดชีวิต Morpheus ยังรู้ด้วยว่าคนที่ยังติดอยู่ในระบบมักจะเป็นผู้สนับสนุนระบบที่กระตือรือร้นที่สุด ทำไมเนี่ยหรือ เพราะระบบได้กลายเป็นตัวตนของพวกเขา เป็นความรู้สึกนึกคิด ความเชื่อ ค่านิยมของพวกเขาทั้งหมด เชื่อมโยงกับภาพลวงตาและโครงสร้างของระบบ การตื่นขึ้นมาจึงเป็นภัยคุกคามต่อสิ่งที่พวกเขายึดติดทางจิตใจ สำหรับหลายๆคน การปกป้องระบบนั้นง่ายกว่าการเผชิญหน้ากับความเป็นไปได้ที่ว่าพวกเขาถูกหลอก ขอบคุณบทความไม่รู้แหล่งที่มา JIT Oneness แปลและเรียบเรียง